นะคะ มีแซมซั่นกับใบบุญนะคะ วันนี้จัดลายนะคะ ใบบุญถือว่าเป็นการจัดลายครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่บ้านนะคะ งานแห่อุปสมบทนะคะ สวัสดีพลายบุญทองนะคะ สวัสดีแม่พาวันนี้แห่เช้าเหรอใช่ค่ะแห่เช้าค่ะ ขอให้ปลอดภัยเด้อน้องพาวัสมานจ้าเจ้าภาพจัดเป็นทีมสวยเลยค่ะ สวัสดีคุณวันเพ็ญค่ะ หมูมาไหมควานพาหมูไม่ได้มาค่ะพระอาจารย์ รถเราเต็มนะคะ <laughs> ด้านหน้านี้เต็มพิกัดเลยก็เลยไม่ได้ชวนหมูมานะคะ ถ่ายเลยจ้าถ่ายกันเยอะๆถ้ามีงานอีกติดต่อมาได้เด้อขอบคุณค่ะคุณข้าวหอม สวัสดีอีกครั้งค่ะแม่ควานมันมาเด้อค่ะ
ครับกลับมาเลยครับกลับมาเลย
ทีมงานหนุ่มเสกมีช้างให้เลือกทุกรุ่นเลยใช่ค่ะ โอ้หน้าอื่นก็จะนั่งบนรถแบบนู้นนะคะหนุนตกแต่งมาอย่างสวยงามนะคะ บนรถนะคะ
จำรหัสได้ปะคะ
เฮงเฮงมันมันซิกนะคะ วันพรุ่งนี้มีงานต่อไหมพรุ่งนี้เราไม่มีนะคะ สวัสดีคุณรีมนะคะ มาสองเชือกนะคะ แซมซั่นกับใบบุญนะคะ พรุ่งนี้จะมีงานของพ่อเสกนะคะ กับใบบุญนะคะ ไปที่ลำปลายมาศนะคะ ส่วนซุ้มน้ำเงินเราพี่แซมพี่ขวัญนี่ พักนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีงานนะคะ มีวันที่4นะคะ ไปที่ลำปลายมาศนะคะ อบทำหน้าที่คุมหลังให้พี่แซมดีมากค่ะ ปีนี้ขอให้รับทรัพย์เยอะๆนะคะสาธุค่ะจะได้หมด หนี้หมดสินสักทีเนาะ
อันนี้อยู่นี่ก็ได้ข้างๆนี่มันแค่บางอ่ะ
อบอจัดลายด้วยไม่ค่อยได้เห็นบ่อยไม่เลยค่ะ ไม่เห็นนี่เป็นครั้งงานแรกเลยค่ะ งานแรกที่บอจัดลาย แล้วก็จัดได้สวยงามมากนะคะ วันนี้อาจารย์ จานยองของเรานะคะ <laughs> ลายสอนนะคะเห็นไหม เหมือนช้าง เชือกใหญ่เลยค่ะแต่อยู่ในร่างเด็กนะคะ ตอนนี้ สวัสดีพี่ปลาค่ะมันหมานมันหมานเฮงเฮงรวยปีใหม่นะควานเล็กควานผาสาธุค่ะ เห็นหน้าแล้วตะมุตะมิมากเลยไอ้เต้าบอบอค่ะ เห็นไหม หน้าแบบเด่นมากเลย กอยกอยใส่กอย มาสระเมียนมุยเลย อ๋อมีค่าตัวด้วยวันนี้ใช่ค่ะ อัปเดตแล้วค่ะ อัปเดตแล้วนะคะ วันนี้จัดลายนะคะ ก็เลยมีค่าตัวด้วยนะคะ หนุ่มหล่อกับหลานผู้น่ารักค่ะ หลานน้อยก็หล่อไม่แพ้นะคะ วันนี้ต้องยกให้บอบอแล้วค่ะวันนี้
โอ้ยมันไม่พี่น้องกันเลยตี กันเลย มันตี
เหมือนช้างพ่อลูกเลยค่ะอ๋อค่ะ ได้ละนักร้องยังได้สิเนาะ วันนี้ปะทะ
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่